อย่าแน่เลยแกงสบายละเฮ้ยเฮ้ยไม่ได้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 ทำไมอ่ะพี่เป็นคนสบายเลยนี่สี่คนเนี่ยหกไม็ได้ไม่ได้ไม่ได้มาใกล้ๆดีมาใกล้ๆไม่เช้านะเหมือนลงนลงเลยไม่เอาไม่เอาติ่กต๊ะติ๊กต๊ะติ๊กต๊ะติ๊กต๊ะเป็นช่วงที่ขึ้นจรช่วงที่ขึนหนุบก็ดิร้อนจริงร้อนจริงว้าวว้าวร้อนจริงร้อนจริงไม่ไหวแล้วแกมีอะไรแกทำยังไงเดี๋ยวบอกไม่สบายไม่สบายเนี่ย

คนี่ไม่ไหวไมเล่นโอ้อะไรอะบินอะไรอะไะไรินดิอรอะไรอดิลองดูลองดิโอไมค์โอไมคยโอไอไ บอกแล้วพี่ไม่ได้ผักเก็ นิดเดียวเองอ๋อนิดเดียวเองเปลี่ยนเป็นไม่เป็นไรหรอกไกลจากหูจะตายหูเดืองี้ <laughs> เอามันไม่มีชุดเปลีย่ลย <pe el> นเน,เนี่ยแต่งป็นสามท้อเลยเนี่ยเนี่ยแต่ป็นสามท้อเลยเนี่ย อย่านะอย่าอย่าอะไรจะใส่อันนี้เป็นนาเกียร์่นนาริกไม่ไม่เอาไม่เอาไม่ไม่มีชุดผมก็ไม่มีชุดเหมือนกันใครจะมาทำนาเกียร์เราก็ไม่ชอบกินนะค่ะแม่ก็ไลกก็แชร์ก็สไลด์ก็ไม่ย